ยสวัสด
สวัสีดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกคนอ้าวแล้วผมเน่งสรวิทย์ครับ
หนูยิ่งลักษณ์หัสดีป.3/3 อยู่โรงเรียนธรรมศาสตร์
เออ ธรรมศาสตร์ไหน
ธรรมศาสตร์คลองหลวง
<laughs> รังสิตเหรอรังสิตหรือคลองหลวง ฮะ
จำไม่ได้
เราไม่ได้
รู้แค่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องเรียนออนไลน์แล้วโควิดมันอันตราย
อันตรายแค่ไหนไหนบอกให้พ่อฟังได้ลำเลยเดี๋ยวดิ
มัน
เอาเร็ว
คือว่าตอนเราติดแล้วเราจะตาแด
ติดแล้ว ตาแดงแล้วเป็นไงอีก
ง ตาแดงแล้วก็ไอ
ไอแบบไหน
ไอ <coughs> อันนี้ไม่ได้หมายถึงหนูติดนะ
โอ้โห ไอใหม่ดิไอใหม่ดิ
<coughs>
โอ้โห ไปกินอะไรมาเนี่ย
หนูกินไอเม็ดสีเขียวๆตรงนั้น
ไอเม็ดสีเขียวๆกินกระถินมาเหรอ
ใช่
ไหนลองอ้าดิ เออ <laughs> เอาใหม่ดิ อ่า
อ่ะ
<laughs> โอเค แล้วเม็ดกระถินกินได้มันมีโปรตีนกระถินมีโปรตีนนะ
หนูชอบกิน
มีคอลลาเจนนะ
มะเขือเทศหนูชอบกินมากเลย
เห็นป่ะถึงมันจะมีกลิ่นหน่อยแต่มันก็มีโปรตีนนะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายรู้ป่ะ
ใช่ไออะไรนะเขามะเขือเทศมันทำให้ผิวขาวแม่บอก
อะไรอีก ใช่ป่ะ
ใช่ ผิวหนูเริ่มขาวขึ้นมา
ขาวแบบไหนนะดูดิโอ้โหขาวกับพ่อเขาบอกดูดิเนี่ย
วัดได้
โอ้ขาวกว่าเว้ยให้ดู แต่ดูดีๆเนี่ย <laughs> นี่ขาวกับพ่ออีกโอ้แน่นอนเว้ยให้กินแล้วต้องกินมะเขือเทศเยอะๆนะ
หนูชอบกินหนูกินไอเม็ดที่มันไอกินที่มันลูกใหญ่ๆจนหมดเลยที่อยู่ในตู้
ที่ไหน ใหญ่ๆ
ที่อยู่ในตู้
ตู้หมดเกลี้ยง
ใช่
อ้าว
ไอลูกที่เหี่ยวๆมันหนูไม่กิน
ไหน นี่เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ เนี่ยเห็นไหมมองไม่เห็นเลยผู้ชมท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมว่าเขามองเห็นไหม
เห็น
นะเสวนาพ่อลูกนะเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ป่ะ
ไหนลองสลับเว้นใส่สิ
อ้าวมา
ว่าใคร
มาเลย แล้วนี่โอ้โหแล้วพ่อจะมองเห็นไหมเนี่ย
หนูมองไม่เห็นเลย
ของหนูแล้วมองพ่อเลยมองไม่เห็นเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเอามาให้พ่อ มีตาหมากลุกด้วย
หนูซื้อมาจากที่ตลาดจัมโบ้อันนี้ก็ซื้อมาจากที่ตลาดจัมโบ้ฮะ
กี่บาทซื้อมากี่บาท แม่ซื้อให้มากี่บาท
40 บาท
ฮะ
40 บาท
40 บาท เนี่ยนะ
<laughs> ใช่
เท่ใส่แล้วเท่ป่ะ
เท่หนูเห็นเขาใส่กันเยอะมากเลย
ไหนเท่ไง ไหนเท่ไง
สมัยตอนหนูอยู่ป.2 มีแต่คนเขาใส่กัน
อ้าว แล้วไหนพูดไปคนเดียวเท่เดี๋ยวพ่อไปธุระแป๊บหนึ่ง
ไปไหน
พูดกับผู้ชมนะอย่าเพิ่งเอานะ
หนูไม่ถนัดการพูดคนเดียว
อ่ะก็พูดไปดิเล่นอะไรก็ได้
ไม่รู้จะพูดอะไรว่าจะไปไหนไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ้าว พ่อจะไปชุ่งชุง
ไปฉี่เหรอ
ไปชุ่งชุงกับแป๊บหนึ่ง พูดคนเดียวก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งไปนะ
ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ ฮะ
<laughs> หนูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ก็พูดไปดิท่องสคูลก็ได้2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8ท่องไปท่องสคูลก่อนเร็วเข้า เดี๋ยวพ่อรีบไปรีบมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
พ่อจะไปชิงช่องจริงเหรอ
ไปเร็วเร็วเร็วเข้าท่องสคูลไปก่อน ท่องก่อนเร็ว
<laughs> พูดอย่างอื่นแทนได้เปล่า
อ้าวพูดอะไรก็ได้พูดไปเลย พูดเลยเข้าไปทางนี้ก็ได้เร็วพูดไปเร็ว ไปเร็ว จ้า ตกใจป่ะ ตกใจป่ะ
ไม่มันไม่ได้ตกใจไม่ได้ตกใจมันจะกระจี
เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะกระจี้แบบไหนวะ
พอทำล่วงแล้วไม่ยอมเก็บอ่ะ
เดี๋ยวเก็บก่อนโอ
ส้งสาร
ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ย
โอ้ยเหรียญ
เหลือแล้วไว้เดี๋ยวใส่กระปุก ใช่ไหมเอานี้เอาพูดเลย
ไม่ คุณเหรียญ
นี่อะไร3
3
2
2
1 รวมเป็นเท่าไหร่
1 6
3 2 1 6อ้าว6 4 2รวมเป็นเท่าไหร่
6 4
2
12
12ถูกต้อง6 4 1
6
รวมเป็นเท่าไหร่
4ก็เป็น11
11อ่ะ11อะไร11ไฮโล
อะไรอ่ะ ก็มี6 แล้ว
เสือ 11 11ก็เป็นเสือ11ตัว
อะไรยังไงหนูงง
งงงงไม่ถูกก็งงรับมุกไม่ได้ รับมุกไม่ได้รับใหม่ดิ รับใหม่รับใหม่นะ
พ่อมีมุกอะไรล่ะ
อ้าว อะไรอะไรแจ้งเตือนอะไรกันขอบคุณค่าใครตอบอะไรของใครวะเนี่ย
อ๋อเขาคุยกันส่วน
คุยกันก็เรื่องเขาแล้วมันมาอยู่อะไรกันในโทรศัพท์พ่อล่ะ
อ๋อ เขาอ๋อเป็นเพื่อนกับเขาด้วยไง
อ้าวแล้ว
สามารถคุยกันได้
เอา
นี่พ่อ
มีอะไรจะบอกผู้ชมวันนี้
ใช่จะบอกว่าระวังตัวจากโควิดดูแลตัวเองดีๆแล้วก็
ให้กำลังใจคุณหมอด้วย
ให้คุณหมอไม่ติดโควิดแล้วก็ให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปเร็วๆ
ให้กำลังใจคุณหมอยัง
ให้แล้ว
ให้กำลังใจแค่เนี้ย
ใช่หนูไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ
ขอให้สุด พูดว่าอะไร
พ่อจ๋า
ครับ
มันเล่นมุกกันไหม
มุกอะไร
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ดคนที่แปดคนที่เก้าคนไหนจะตกหน้าผาก่อนกัน
คนที่9
ถูกต้องพอก้าวก็เดินก้าวไปตกหน้าผาตาย
<laughs> แล้วทำไมต้องบอกว่าคนที่7คนที่8คนที่9อ่ะ
ฮะ
คนที่9ตกหน้าผาตาย
มันจะได้เอาให้งงงไง
อ้าวแล้วคนที่10อ่ะคนที่10เขาทำอะไร
คนที่10ก็ไม่รู้สิ
อ้าวคนที่10ก็ต้องปิดตา
10 10 10มันย่อมาจากอะไรอ่ะ
อ้าว คนที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ใช่ป่ะคนที่9มันเสือก9ไปตกเหวตายคนที่10มันก็ต้องปิดตา
ปิดตาเพื่อ
ก็ไม่อยากดูคนตกตาตกเหวตายไง
มุกซ้อนกัน ถ้าแล้วพ่อมีมุกอะไรอ่ะ พ่อมีมุกอะไร
นี่นะนี่นะ อันนี้หัวควายนะ
อือฮึ
อันนี้ตูดควาย
อือฮึ
นกเอี้ยงมันเกาะอยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
นะ
เจ๊นกเอี้ยง
นกเอี้ยงเกาะอยู่ตูดควาย แล้วควายถามว่าควายมันตรงไหนมันจะหนักกว่ากัน
ก็ตรงหัวไง
ตรงหัวได้ไง
ก็ตรงหัวมีสมองมีอะไรอยู่มากมายในหัว
นี่ตูดควายนี่หัวควาย
อือฮึ
นกเอี้ยงมันเกาะอยู่ที่ตูดควาย แล้ว ถามว่าควายมันจะหนักตรงไหน
ก็หนักตรงหัวไง
มันหนักตรงหัวหนูเป็นควายเปล่า
หาว่าหนูโง่ หนูคิดมุกไม่ออกอ่ะ
<laughs>
นี่พ่อ แล้ว แล้ว แล้ว
พ่อขำ พ่อขำเลย ขำใช่ไหม เอาเอา
พ่อเวอร์
เอาเอาต่อต่อ
แล้วรองเท้าอะไรหายากที่สุด
รองเท้าหาย
ถูกทาง แล้ว
รอง รองเท้าอะไรที่คนชอบเก็บรักษาเอาไว้
รองเท้า เพิ่งซื้อมาใหม่
ไม่ใช่
ลงอย่าเพิ่งเฉลยนะ เออรองเท้าเก่า
ไม่ใช่
รองเท้าใหม่ รองเท้าแพงๆ
ไม่เออถูกต้อง แพงแปลว่าเอาเก็บไว้กูไม่ใช้กูไม่เอาไปใช้กูจะเอาเก็บไว้อย่างเงี้ยไม่อยากใช้
เย่ เย่ถูกเฉย
<laughs> ถูกต้อง
พ่อแล้วทำไมตอนเปิดตู้ยาเราต้องเปิดช้าๆ
กูมันตื่น
ไม่ใช่
กลัว
ถ้าเปิดแรงอะไรในนั้นก็พังหมดเลย
พังได้ไง
พังเพราะว่าตอนเราเปิดแรงฉุบไอ้พวกยาน่ะมันก็ร่วงลงมาพังหมดเลย
<laughs> มีอะไรบอกท่านผู้ชมอีกป่ะ
อ๋อ ก็แค่บอกว่า
เออ ลาผู้ชมท่านผู้ชมดิลาผู้ชมดิบอกว่าอะไรลาผู้ชมก่อนเร็ว
พูดแค่หลานะ
แล้ว เออบอกเลยเร็ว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  เร็วเร็ว เอาเลยต้องบอกผู้ชมก่อนเลย
พ่อชูนิ้วสองทำไมอ่ะ
เออให้สู้ๆบอกลาผู้ชมก่อนเร็ว
อ๋อ อ๋อสู้สู้ สู้ สู้
บอกลาผู้ชมดิ
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
จะลาแล้วเหรอ
เออ โอ้โห
จะลาแล้วเหรอ
เอาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปเจอกับผู้ชมอีก
ยังมีมุกอีกมากมายในหัวหนู
ก็เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ยังมีอีก
หนูกลัวลืมว่ามุกหนูอันไหนไปแล้ว
เอาเลยเอาต่อเอาต่อเอามุกอะไรมาว่ามา
เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไป
เอาว่ามา มุกอะไรครับ
แกงเขียวหวานทำยังไงถึงจะอร่อย
ก็ใส่ปากไง
ชิม
ทำไมมันง่ายจัง
นกก็พอจะพูดคำว่าปรุงให้อร่อย
ปรุงได้ไงอ่ะ ของเขียวหวานก็ต้องกินดิ
งั้น
จะไปกินได้ไง
อ่ะงั้นหนูไปก่อน
เอางี้แล้วกัน ทำไมตดคนมันถึงเหม็น
เพราะว่าตดมันออกมาจากตูดเราไว้ขี้ไว้เยี่ยวมันก็ต้องเหม็นมันรวมผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกมาเป็นตด ตดเรา
ถามสิว่า มันก็ตอบง่ายนิดเดียว
ก็เพราะมันเหม็นอยู่แล้ว
อ่ะแล้วขี้หูทำไมคนต้องแคะขี้หูเออ
เพราะว่ามันแค่เองไม่ได้
เพราะขี้หูมันเดินออกมาไม่ได้ เราก็ต้องแคะ
และขี้มูกแล้ว
ขี้มูกเหมือนกันมันเดินออกมาไม่ได้ เราต้องเอานิ้วแคะมันถึงจะออกมา
เอานิ้วแคะ
เออ
นี่อันนี้นิ้วโป้งเอาไว้บอกยิ้มเอาไว้บอกแย่
<laughs>
แล้วนิ้วชี้เอาไว้ชี้นิ้วกลางไว้หาเรื่อง
เออ
นิ้วนางเอาไว้ใส่แหวนนิ้วก้อยเอาไว้สัญญา
เออ เออเอาพอแล้วพ่อหัวเราะจะเมื่อยกรามแล้ว
งั้นไปก่อน
เอาไปก่อนอ่ะ
บายทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองสุขภาพดีๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
Subscribe อย่าลืมดูเราทุกวันทุกเดือนทุกปีด้วย
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีบาย
จ้าบ๊ายบายวันนี้ไม่มีเพลง
ไม่มีเพลงเลยไม่ใช่